สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกชาวพระเครื่องทุกท่านนะครับผมเม้งอ่างทองนะครับก็ กลับมาพบกัน เหมือนเดิมนะครับมามีพระมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน เหมือนเช่นทุกครั้งนะครับ วันนี้ก็เป็นสาย วัดระฆังเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับเหมือนเดิม เป็นสมเด็จพิมพ์ฐานอรหังนะครับอ่าเดี๋ยวให้ให้ดูก่อนนะนี่นะครับ ลงลงรักมานะครับองค์นี้ แต่ซึมเข้าเนื้อหมดแล้วบางจุดบาง บางส่วนก็หลุดล่อนออกไปนะฮะ บางส่วนก็ซึมเข้ากับเนื้อพระไปเลยนะครับ เดี๋ยวเข้ากล้องเลยนะฮะ ชัดไหมครับเพื่อนๆสมาชิก เดี๋ยวขออนุญาตปรับแสงแล้วนะ ดูซอกแขนนะครับ บางท่านบอกเป็นหลวงปู่นาคนะครับผมส่วนตัวผมผมว่า น่าจะลึกกว่านะครับน่าจะเป็น ของ สังฆราชสุขไก่เถื่อนนะครับ เพราะว่าที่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 คิดแบบนี้เพราะว่า เท่าที่เจอหลวงปู่นาคมาหลวงปู่นาคไม่มีเนื้อโซนแบบนี้นะฮะ อันนี้ดูจะลึกกว่านะครับ หรือสมาชิกคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ นะฮะนี่จะมีรอยเป็น รอยปรินะฮะ นี่ผมบอกว่าเนื้อรักซึมเข้าไป เป็นเนื้อเดียวกับองค์พระไปแล้วนะฮะ ดูด้านข้างนะครับนี่ไล่จากข้างบนนะครับนะฮะ นี่ก็จะเหมือนว่าผิวผิวที่ หลุดล่อนออกไปแล้วนะก็จะ เห็นเป็นเนื้อใน ขององค์พระเลยนะฮะ ดูด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นเนื้อใน ชัดเจนหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเลื่อนให้ดูนะสังเกต ด้านหลังนะจะเหมือนเป็นเส้น แนวนอนแนวนอนนะฮะเป็นเหมือนแบบขีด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 แนวนอนนะนะฮะ ลองดูนะครับ เห็นเห็นเห็นใช่ไหมครับ ที่ว่าผิว ผิวลัก ที่ว่าหลุดล่อนออกไปเนี่ยนะก็จะ เห็นเป็นเนื้อในของพระนะฮะ เก่าแห้งแก่งนะครับตรงนี้ เป็นพระที่หลายๆคนหลายๆท่านมองข้ามนะครับ พระดีน่าเก็บนะครับน่าสะสมนะครับ ให้ดูด้านหน้าอีกทีนะครับ ใบหน้าขององค์พระเนี่ยนะฮะจะถ้ามอง อย่างเงี้ยจะดูคมนะครับแต่จริงๆแล้วจะเป็นเหมือนแบบวงวงรีมากกว่านะฮะ เดี๋ยวเข้ากล้องนะครับ ไม่ค่อยโฟกัสแล้วโทรศัพท์ อ่าเนี่ยนะฮะเห็นเห็นใช่ไหมครับสมาชิก จะดูเหมือนวงลีนะฮะ หูทั้งสองข้างเนี่ยจะยาวลงมาถึงบ่าเลยนะฮะมาปลาบ่าเลยนะฮะ และตรงปลายเนี่ยจะงอนออกอย่างนี้นะแบบตรงลงมาแล้วก็ออกนะฮะอันนี้ก็ตรงลงมาแล้วก็ออกออกนะฮะแต่ข้างข้างข้างซ้ายองค์พระเนี่ยมีคราบนี่ปิดอยู่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามซูมให้ดูนะฮะ อ่า เห็นใช่ไหมครับสมาชิก หายากนะครับพบเจอน้อยนะครับไม่ไม่ค่อยเจอนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ท่านใดมีความคิดเห็นนะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยเข้ามาชี้แนะได้นะครับ ผิดถูกยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็จะพยายามหาพระมาให้เพื่อนๆได้ได้ดูได้ชมกันนะฮะ อย่างน้อยก็น่าจะมีประโยชน์สาระอะไรเล็กๆน้อยๆไม่มากก็น้อยนะ ก็คลิปนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ